วันนี้ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ในรายการพี่ห้อยอะไรนะครับ หลังจาก อี พี แรกนะ ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆนะครับ มาดูวัยรุ่นบ้าง ว่าน้องๆหนูๆเนี่ย เขาชอบห้อยพระอะไร นะ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ อยู่กับเพื่อนบ้างนะครับ ก็มากินข้าวกับน้องๆนะ แล้วด้วยความแบบ ขยันตัวเป็นขนของผมนะครับ ก็เฮ้ยเข้างานเลยดีกว่า เอาที่ร้านที่เรามากินข้าวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่านี่ ยังไม่ทันเข้าร้านเลย มีคนดักรอแล้วนะ อันนี้ไม่แท้ แต่ว่าไม่แน่ เพราะว่าเรารู้ที่มาที่ไปไหมอะ
ที่มาที่ไป อันนี้ผมไม่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วเราได้มาจากไหนครับ
อ๋อ พอดีว่าอาให้มา
อาให้มาเหรอ มันมีสองกรณี อาจจะเป็นพระใหม่ๆ อาจจะเป็นเกจิที่อาเราศรัทธาแล้ว
ครับผม
เขารับมาเขาก็มาให้เรา หรือสองเป็นพระอะไรก็ไม่รู้ที่สนามแม่งทำขึ้นมา
ครับผม
แต่ทีเนี้ยพี่ถามเราหน่อย เราอายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่
เป็นคนจังหวัดอะไร
นนทบุรี ปากเกร็ด
เป็นคนปากเกร็ดเลยเหรอ แล้วเราชอบพระไหม
ชอบ ชอบอยู่
ไม่กลัวพระบาปเหรอ <laughs> ไม่ใช่ เราเป็นคนชอบเรื่องพระเครื่องอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม มีองค์นี้ให้ดูด้วยครับ
ได้ได้ ได้มา มาให้ดูให้หมดเลย อันนี้เขาเรียกท่ากระดาน ท่ากระดานสวยๆแท้ๆห้าแสน อันนี้ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร ยังไม่ท้อยังไม่ต้องท้อ
นึกว่านึกว่าจะได้ห้าแสนแล้ว
อืม แสนห้าเอาไปก่อน <laughs> อันนี้ก็ยังไม่เก่าครับ พระส่วนใหญ่เราไปได้มาจากไหนอะ
ก็
คนโน้นคนนี้ให้อะไรเงี้ยเหรอ
ครับผม
ยังไม่ได้ สุดท้าย ไม่แท้ ใช่ครับ อยากได้พระแท้ไหม
อยากครับ
เอางี้ พี่ให้แบบพระที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองแล้วกันนะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หลวงพ่อทองรู้จักป่ะ ศิษย์หลวงพ่อคูณ เป็นเจ้าวาดองค์ต่อจากหลวงพ่อคูณ แล้วกูมาส่องพระกูทำไมวะเนี่ย อ่ะ
อันนี้ อันนี้ได้กี่แสนพี่ องค์นี้องค์นี้ได้กี่แสน
ฮะ องค์นี้แสนเดียวก็หรูแล้ว
เฮ้ย
แสนสาหัส
อ่าพระอนาคต
พระเนี่ยเพิ่งออก
ครับผม
ตอนนี้อาจจะหลักร้อยพันกว่าบาท
ครับ
ไม่รู้ พี่ให้ด้วยความที่ว่าหนึ่งพี่เห็นเราชอบพระ
ครับ ขอบคุณครับ
สอง ถ้ามีพระแท้ๆเอาไว้คุ้มครองตัวเอง
ครับผม
อ่า ให้ท่านให้โชคให้ลาภ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับโอเคครับ
พี่สวัสดีครับ ขอขอดูพี่หลวงพ่อคูณให้หน่อยแท้
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ไม่แท้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีดพ่อคูณจริงปะเนี่ย
ครับ
ใครเป็นคนบอกพี่
ผมเห็นเขียนคูณอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเขียนร้อยคูณร้อยอะไรอย่างงี้เหรอ
เปล่า
อันนี้ของพี่หรือของน้องๆ
ของผมเองครับ
แล้วพี่ติดตัวเพราะอะไร
ผมชอบหลวงพ่อคูณไงแต่ไม่มีหลวงพ่อคูณก็เลยเอานี่ติดตัวไว้
อ๋อ
ชอบบารมีท่าน
พันหนึ่งได้ไหม
แท้ปะครับ
ไม่รู้ ผมซื้อ
ชอบไง
ผมซื้อพี่แท้ไม่แท้ผมรับผิดชอบตัวเอง
ครับ
แต่พี่ขายไหมล่ะ
ยังครับ
ยังเหรอ
แต่แต่ชอบอ่ะ
อ้าว
เพราะเพราะไม่มีหลวงพ่อคูณไงก็เลยเออเก็บนี่
และแล้วถ้าพี่ไปรู้ว่ามันไม่แท้ แล้วพี่ไม่ยอมเอาเงินพันหนึ่งทำไง
ก็ไม่ ไม่เป็นไรครับ
เออมันต้องงี้ดิ อ่าเขาเรียกว่าศรัทธานำพาณิชย์นะครับ
ขอบคุณครับ
แท้พี่
แท้ครับขาย
แท้ครับ พี่ห้อยอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเลย
โอ้เยอะก็เนี่ยเพิ่งจะมาห้อยเพิ่งเจอข้างหลังเป็นนั่นเนี่ยจบล
อ๋อ ถอดมาดูหน่อยดิ
มันทั้งชุดเลยผมก็งงปกติผมห้อยทุกวัน
แล้วไปเจอจากไหนมา ไปได้ที่ไหนมาเนี่ย
ผมไม่เคยเห็น
เบญจภาคีครบชุด
ก็เนื้อเนื้อเหมือนผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรมันไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยก็เลยเจอของ ของ ที่บ้านก็เลยเอามาคล้อง ผมเห็นแปลกดีไงไม่เคยเจอ
พวกนี้เขาเรียกว่า เป็นพระที่เป็นที่พึ่งทางใจ
อืม
แต่ว่ามันเขาเรียกว่า มันทำเงินไม่ได้ มันไม่ไม่ใช่แบบที่เราเล่นกันไง
ใช่ อ๋อ
แต่ถ้าเราเขาเรียกว่าเราศรัทธามันก็ห้อยได้หมดแหละ
ครับ
เอางี้วันนี้ผมจะให้พระแท้ๆพี่องค์หนึ่งเอาแบบที่เขาเล่นกันเลย
ครับ ครับ
แบบว่าสากลไปที่ไหนคนก็ให้ตังค์เอาไหม
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความที่ผมเห็นพี่เนี่ย มีความศรัทธาในพระมาก ถึงแม้ว่าพระที่พี่ห้อยเนี่ยมันไม่ใช่พระที่เล่นกัน
ครับ
มันอาจจะไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่า ผมบอกได้เลยว่าแท้แน่นอน
ครับ
พี่จำหน้าผมไว้นะ
ได้ครับ
ไม่แท้เมื่อไหร่พี่พี่เอาไปเฟี้ยงหน้าผมได้เลย
เดี๋ยวผมจะขอไลน์ขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เกิดว่าผมมีพระมาผมจะส่งให้ดูว่าอันไหนเออพอไปได้อะไรได้เหมือนช่วยเหลือหน่อย
ได้ ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย อันนี้
ขอไลน์ส่งรูป
ยี่สิบห้าศตวรรษ
ครับ
นะครับ เอาเป็นว่า ไม่มีพิธีไหนยิ่งใหญ่เท่าพิธีนี้แล้ว
ใช่ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
นะครับ และอย่างที่บอกแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ของใครอะครับ ของเราเหรอ
ครับผม
อ๋อเราเล่นพระอยู่แล้วเหรอ
ไม่ผมก็เก็บผมไม่เล่นหรอกพี่ผม
สะสม
อ๋อเราเราเจอเข้าท่าเข้าท่าแล้วก็เก็บ
ผมอะ ถ้า แต่ถ้าแต่ถ้ามันแท้ผมจะขึ้นคอไอ้พี่แต่ถ้าถ้า
อ๋อ ถ้าอันไหนพี่ดูแล้วแท้ก็อย่าเอาไปใช้ใช่ป่ะ
ใช่ผม
แล้วถ้าพี่ขอซื้ออะ
ต้องดูราคาก่อนนะพี่
เอ้ย เขาเรียกว่าสมเด็จโต ร้อยปี มันเป็นรุ่นร้อยปีที่สร้างตอนท่านมรณภาพแล้วล่ะ แต่วัดระฆังเนี่ย
สร้าง
สร้างสร้างขึ้นมาเหมือนกับเป็นที่ระลึกว่า เฮ้ยท่านมรณภาพครบร้อยปี
บารมีท่าน บารมี
สองพันได้ไหม
ยังดีกว่าพี่ยังดีกว่า
เฮ้ยแล้วเท่าไหร่ถึงจะพออ่ะ
ยังก่อนพี่ยังยังเก็บ
เอ้ยตก
เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่มาจีบเรื่อยๆ
นี่ นี่เขาเรียกอาการตกใจนะเจอพระแท้แล้วตกใจไม่เป็นไร
แท้ แท้ใช่ไหมพี่
พี่ให้ราคาไว้อยากขายเมื่อไหร่ ให้พี่เขาส่งไลน์
อ่ะมีไลน์แล้ว
โอเคครับ
หาพี่ อ่าองค์อื่นมา
ทีละองค์ทีละองค์
สองพันไม่ได้จริงเหรอ
อันนี้เก็บไว้ก่อนพี่ครับ
เฮ้ย เราเล่นพระเป็นนะเนี่ยเราเราดูดูจากไหนอะไลฟ์สดหรือดูจากอะไร
ผมดูจากไอ้พี่เอ็มพี่
อันนี้ไม่ได้
นี่ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ สุดท้ายและท้ายสุด
แล้วพี่มีพระดีๆมาแจกบ้างไหมพี่
มี แต่ไม่ให้อ่ะเราห่วงอ่ะ
โอ้โห
เราห่วงพี่พี่ก็ห่วงเราอ่ะ <laughs> อันนี้ขอไฟดีๆหน่อย แล้วเราห้อยพระอะไรอ่ะ
ผมไม่ห้อยพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ห้อยพระ
ยังยังหาอยู่
ยังไม่รู้ไงพี่ว่าอันไหนแท้ไม่แท้
อ๋อ อันนี้เป็นการเป็นงานเลยนะ เอาแบบว่า จังๆเลยนะ แท้ขายเปล่า
ยังครับพี่ยัง
โอเค แต่ไม่แท้
ไม่แท้ใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่แท้องค์เนี้ยพี่อยากให้แท้มากเลยเพราะเองจะได้ตังค์สักหมื่นหนึ่งมีอันนั้นน่ะสมเด็จโต ร้อยปีวัดระฆังเป็นรูปเหมือนที่นั่งอยู่ในซุ้มระฆัง
บารมีสูงไหมครับ
อ่า ถ้าอยากจะหาห้อยสักองค์เอานั้นมาห้อย หรือถ้าอยากขายสองพันบาท
ไม่ถ้าแท้ผมจะไปเลี่ยมเลยพี่
เลี่ยมเลยเลี่ยมเลยอันนี้แท้
พี่ไม่มีพระมาแจกผมเลย
อยากได้จริงเหรอ
อยากได้พี่
แลกได้ไหม <laughs> ปีนี้อายุเท่าไหร่
แปดพี่
ยี่แปดเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมอยู่อุตรดิตถ์พี่
อุตรดิตถ์เหรอเสียดายนะไม่มีพระยาพิชัยดาบหักมา ถ้าอุตรดิตถ์นะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาแบบใกล้เคียงเลยนะเอาสายมูไปดีกว่า ท้าวเวสสุวรรณ อ่า พี่รับปากอย่างหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แท้แน่นอน แล้วแล้วเลี่ยมมาแล้วห้อยได้เลย
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ไม่แล้วสองพันได้ไหมเนี่ย <laughs> นะหลังจากที่เรารู้แล้วพนักงานกาดเด็กเสิร์ฟนะครับ ที่นี่ชอบพระมากหลายคนวิ่งมาหาเองเลยนะด้วยความที่ว่าเขาอยากรู้ว่าพระเขาแท้ไหมเขาชอบพระนะครับแต่วันนี้เป้าหมายเราจริงๆเราจะมาดูวัยรุ่นเราจะมาดูแขกมากกว่าเดี๋ยวไปดูบึ้มบึ้มมีเราไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปังปอนครับ
ปังปอนอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้า
พี่ห้อยพระอะไรมา
ท้าวเวสสุวรรณครับผม
ของที่ไหนรู้ไหมอ่ะ
เอ่อวัดจุกเชอแปดริ้วฉะเชิงเทราครับหลวงพ่อช้างครับ
เฮ้ย แล้วพี่คนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพครับ
อ๋อแล้วทำไมเราไปห้อยพระที่นั่นน่ะ
อ่าพอดี รุ่นพี่พาไปนับก็เลยแบบว่านับถืออย่างเงี้ยครับพอดีรุ่นพี่เขาแชร์ในเฟซแล้วก็
อ๋อ
ผมเข้าไปดูที่เขาแชร์แล้วแบบว่าตอนแรกก็ไม่รู้จักท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเห็นพี่เขาแชร์แล้วมันสวยดีก็เลย
อ๋อก็คือรุ่นพี่ที่รู้จักกันเข้าไปไหว้
แบบว่า ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็เลยตามเขาไป
แล้วก็เลย ขอแบ่งเข้ามาอ๋อตามเข้าไป
ตามเขาไป ตามเขาไปไหว้ก่อนแล้วก็หาเช่ามาเอง
อ๋อเช่ามาเท่าไหร่โทษทีครับ
พอดีเป็นแบบว่าลุ้นนะครับสุ่ม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแบบเปิดสุ่ม
ก็เหมือนก็เอ้ยจองรุ่นนี้
จองไปก่อนตอนที่พระยังไม่ออกอะครับ
ราคานี้ได้เนื้ออะไรก็แล้วแต่
ใช่ไม่รู้เนื้อครับ
ราคานี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยสองเหรียญเลยนะและและที่เดียวกันไหมครับ
ที่เดียวกันครับหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ
อย่างนี้ไม่ต้องห่วงแท้แน่นอนถ้าจะขอแบ่งสักองค์ได้ไหม ปกติพี่ทำ
ปกติมันมันมันไม่แพงอะครับอันนี้
ไม่เป็นไรปกติพี่ทำอาชีพอะไรครับ
ร้านอาหารอยู่ในห้างครับผม
อ๋อทำร้านอาหารก็เหมือนเป็นเป็นคนเสิร์ฟหรือว่า
เออเป็นเหมือนแบบจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ชอบท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ใช่ครับนับถือ
เอางี้ ผมขอแบ่งพี่เนี่ย สักพันหนึ่งได้ไหม
องค์ไหนครับ
องค์นี้ก็ได้น่ารักดี พี่เช่ามาเท่าไหร่ก็ได้ไม่รู้ผมไม่รู้แต่
ครับ
ผมดูแล้วผมชอบผมก็เช่าเอาไปฝากแฟนเพจผม
อ๋อองค์นี้เหรอครับ
อ่าห่วงไหมล่ะองค์เนี้ยหรือห่วงองค์นี้มากกว่า
เพราะเพราะถ้า ถ้าแบ่งจริงๆอยากให้องค์นี้ครับพอดีผมเกิดวันพฤหัสผมชอบสีส้ม
เพราะ อ๋อ สีส้มใช่ไหมเกิดวันพฤหัสอย่างนี้รวยรวยแน่เลยนะ
ครับผม ไม่เลย
แต่พี่จะบอกอะไรให้เอาป่ะ
ครับครับ
อันเนี้ยสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหมสีน้ำเงินเนี่ยเสริมเสริมเรื่องเดชของวันพฤหัสสีแดงเนี่ยเสริมเรื่องโชคลาภของวันพฤหัสส่วนสีส้มเนี่ยเป็นสีประจำพฤหัสเองเขาเรียกว่า
ใช่
เราใช้ตัวเราเองอ่ะ มันเหนื่อย
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้ของที่มันเสริมเราอ่ะ มันไม่เหนื่อย
ครับ
มันง่ายกว่า
สี ครับ
อันนี้แล้วแต่อันไหนก็ได้แต่พี่พี่บอกให้ฟังตามความรู้ที่พี่มี
อ๋อ
ถ้าเราเลือกตามสีนะอ่ะ
สีน้ำเงิน
ให้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจะแบ่งองค์ไหนก็ได้พันหนึ่งเดี๋ยวพี่ซื้อไว้
ถ้างั้นแบ่งองค์นี้ก็ได้ครับ
โอเค เห็นป่ะไม่ดื้อคนแถวนี้ไม่ดื้อ ไม่ได้เอามา mission complete วันนี้ได้เช่าแล้ว หวังว่าจะได้ต่อไปอีกนะอ่ะ อันนี้
ครับ
เดี๋ยว พี่ห้อยพระอะไรครับ
ห้อยหลวงปู่เอี่ยมครับวัดสะพานสูง
เป็นคนนนท์เหรอ ขอดูหน่อยได้ไหม นี่ได้มาจากไหนครับ
เออของพ่อครับ
ของพ่อเหรอพ่อให้มาเหรอ
ครับ ครับพ่อพ่อเล่นพ่อเล่น
พ่อเล่นพระอ๋อแจ๋วว่ะแต่ถ้าพี่ขอซื้อขายได้ไหมเนี่ย
หลวงปู่เอี่ยมอยู่แล้ว ไม่
ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อเห็นตายเลยอ่ะ
ไม่ไม่ขายพระกินอยู่แล้ว
อ๋อแล้ว
พระพ่อ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเหรอทำงานอะไรป่ะ
รับราชการครับ
รับราชการนะครับที่ไหนครับ
เออกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
เป็นทหารใช่ไหมโอ้โห แจ๋วว่ะอันเนี้ยนะพี่บอกให้สมมุติว่าเราต้องออกรบออกอะไรนะอันเนี้ยต้องห้ามห้ามเอาออกจากคอเด็ดขาดปูเอี่ยมนี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะ แจ๋วมาก จับมือหน่อย แจ๋วอ่ะ ตกลงไม่ให้เช่าเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ให้พระเราอีกองค์หนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
นะ
ร้อนเงินไม่มีตังค์แดกเบียร์ก็ต้องไปแอบขาย
เอาพระแบบขายได้ไปด้วย อันนี้ถ้าถ้าหาตังค์กินเบียร์ขายได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ
นะโอเค
ขอบคุณครับพี่
ครับ เพราะเอ่อน้องให้พระอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เพราะอะไรอ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ
เอาเพราะว่าแม่ซื้อให้อ่ะ
เอาเหรอดูพระหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เฮ้ย กูดูพระไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
มา มา คือ ถ้ากูก้มไปดูเนี่ย เขาเรียกว่าเกมแน่นอน
อันนี้อ่ะ
ถอดออกมาก็ไม่ได้โทษนะครับ
君の虜になってしまえばきっと。
อ๋อรู้แล้วหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดใช่ไหม
หลวงปู่ทวด
ค่ะ
เราได้มายังไงครับ
แม่ซื้อให้ค่ะ
อ๋อน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ยี่สิบสี่ค่ะ
เราเราเป็นคนเล่นหวยหรือว่าเป็นคนลงทุนเราเราหาโชคลาภหาอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เล่นหุ้นด้วยเหรอ
ใช่
อายุยี่สิบสี่เนี่ยนะ
ยี่สิบสี่
เหรอชื่ออะไรครับ
ชื่อเยลลี่ค่ะ
ฮะ
เยลลี่
เยลลี่อ๋อ
ค่ะ
ใช่เลย
ขอ ไอ ดี ไลน์เลยได้ไหม
โอ้ย
<laughs> อ่าล้อเล่น พี่มี choice ให้เราเลือกสามอย่าง
ค่ะ
หนึ่งเลยพี่ให้น้องพันหนึ่ง สอง พี่เอาพระให้น้ององค์หนึ่ง หรือสาม น้องเอาพระให้พี่พี่ให้น้องสามพัน
ให้ได้ไหมอ่ะ
<laughs>
สองละกันค่ะ
สองคือ
สองก็คือพี่ให้พาหนูหนึ่งองค์
อ๋อเหรอ ชอบพระมากกว่าชอบเงินว่าง่าย
ก็ไม่อะเป็นเป็นที่แม่ซื้อให้อะค่ะก็ไม่ได้อยาก
อ๋อ อ่ะแล้วทำไมไม่เอาหนึ่งอ่ะก็ได้พันหนึ่งฟรีๆ
อ้าวเหรอได้ฟรีเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่พี่พี่เอาเลือกพระที่พี่ให้อาจจะองค์ละห้าพันก็ได้
อ่ะ เอา
ไม่รู้ไม่รู้ เออไม่รู้ มามันอยู่ที่ ถ้าแต่ถ้าเราเล่นหุ้น เล่นหวย ที่มีท้าวเวสสุวรรณให้
งั้นก็ต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วอะค่ะ
อ่า <laughs> แต่องค์ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากเลย ห้อยได้ไหมอะ
ใส่กระเป๋าถือก็ได้
อ๋อ ก็คือให้เลย
ให้เลย แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้วยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไปวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ค่ะ
พี่ห้อยพระอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงเลยผมไม่รู้
ไม่รู้ คนไทยไม่รู้เยอะมากพี่รู้ไหม
อ่า
แต่คือเขารู้แต่ว่าเขาต้องมีพระติดตัว แต่พระอะไรก็ได้ แล้วทำไมพี่ไม่หาพระที่มันโฉลกกับเราอ่ะ
คือผมไม่ใช่สายแบบเล่นพระไม่ใช่อะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าไปไปทำงานมาแล้วอยู่ดีคือเขามาให้อะไรอย่างนี้
อ่า อ๋อ ขอดูได้ไหมครับ
ก็เลย ได้ครับได้
เริ่มอยากเริ่มอยากรู้แล้ว <laughs> อืม อันนี้ก็เขาเรียกสมเด็จ พวกนี้คือสมเด็จพวกร้อยสิบแปดปี แท้นะพี่นะ
น่าจะแท้ครับรับมาจากมือพระเลยก็น่าจะแท้แหละ
แท้แท้ จริงเหรอ แท้แน่นอน ถ้าถ้าขอเช่าจะให้เช่าไหมอ่ะ
องค์นี้เหรอพี่
ใช่
ให้เช่าไหม์
องคองค์อื่นมั้ง
หมายถึงกรอบ
หมายถึงหมายถึงกรอบกับสร้อย
<laughs> หมายถึงพระพร้อมกรอบเนี่ย อันนี้กรอบทองแท้ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
แท้แท้อันนี้แท้อันนี้ทำเองอันนี้ทำเองอันนี้แท้
แท้เหรอ แล้วทำเองก็หลายพันนะเนี่ย
ครับผม <laughs> ใช่เลยครับ
<laughs> ก็แปลว่าอยากใช้จริงๆใช่ไหม และแล้วพี่ผู้หญิงห้อยพระอะไรครับ
ใช่
เป็นเหมือนตอนนั้นที่ได้มาค่ะเขาบอกว่าเป็นจตุคาม
อ๋อ โทษทีนะครับ
แต่ดูได้ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจแต่คือแค่ว่าด้านหน้าเป็นปางนาคปกอะค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าปกปกจตุคาม
และ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
พี่คนที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพ
แต่
อ๋อ นึกว่าเป็นคนนครก็เลยห้อยจตุคาม
อ๋อไม่ค่ะก็คือเกิดวันเสาร์ไงคะแล้วพอเป็นปางนาคปกก็เลยแบบเออก็ make sense แบบวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทำงานอะไรกันครับ
ทำอาชีพอิสระ
อาชีพอิสระ
ฟรีแลนซ์นะคะ
อ๋อ และแล้วพี่ผู้ชายห้อยอะไรครับ
อ่ะ
ห้อยท้าวเวส
ท้าวเวสนี่สายมูเลยนี่
พระจุฬามณีใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
สายมูเตลูเลย
ห้าเจ็ดต่อโค้ดรุ่นแรก
เฮ้ย นี่รู้เลยอ่ะ นี่เช่ามาจากวัดเลยครับ
จากวัดเลยครับ จากวัดสมัยยังไม่มีกระแสเลยครับ
และ ก็คือเราเช่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยว่าง่ายๆหลังจากนั้นหน่อยนึง
อ่าไม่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 ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดใช่เราไปตามหาเราคือผมเป็นศิษย์วัดนี้อยู่แล้วแล้วก็ไปแล้วก็ไปเจอก็ในแผงในในในวัดนั่นแหละครับแล้วก็แบบเอ้ย สักองค์แล้วกันอันนี้คือองค์แรกของผมเลย
แล้วมีประสบการณ์อะไรไหมครับ
ถามว่าเรื่องประสบการณ์ไอ้พวกแบบ อุบัติเหตุอะไรไม่ไม่มีแต่ว่าเรื่องขอขอได้ไหว้รับ ท่านท่านมาที่หนึ่งอยู่ละ
คือเวลาเราอยากได้อะไรเราก็บอกท่านว่าง่าย
ใช่ใช่ด้วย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 งานผมเนี่ยเป็นเป็นงานที่จะต้องจัดงานนอกสถานที่อะไรต่างๆอะครับแล้วเวลาที่แบบ คือหน้าคือเราเอาดอเนาะแล้วมันก็จะมีแบบเรื่องฟ้าฝนนู่นนี่นั่นไม่เป็นใจอะไรต่างๆซึ่งขอทุกครั้งได้ทุกครั้ง
จริงเหรอ
จริง
แสดงว่า เฮ้ย สมมุติเราเห็นครึ้มๆเนี่ย แต่งานเราจะเอาดอเนี่ย เราบอกท่านเลย
ๆอย่าหาผมเวอร์นะ
ท่วมเลยว่าง่ายๆ <laughs>
สิบหกดอกปักลงดินปุ๊บ เมฆหายเกลี้ยง
จริงเหรอ
จริงๆอันนี้จริงๆผมไม่ได้เวอร์
ขอดูหน่อยดิพี่ ของพวกนี้อยู่ที่เชื่ออย่างเดียว
ศรัทธาครับ
จริงป่ะเชื่อไหม ถ้าถ้าคนไม่เชื่อไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะทำอะไรแบบนี้แน่นอน ปีห้าเจ็ดแล้ว แล้วถ้าวันนี้ผมขอเช่าพี่อ่ะ
ไม่นะ
ไม่มีทางเลยเหรอ
ไม่มีทาง
แบบ เท่าไหร่ก็ไม่ได้เลยเหรอจริงเหรอ
ไม่มีทาง
โอ้โห สักหมื่นหนึ่งเงี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่มีทาง
เฮ้ย โอ้โห
ไม่มีทาง
แจ๋วอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหล่อรุ่นแรกถูกไหมครับ
อ่าจริงๆอ่ะเป็นเหรียญจำปีต่อโค้ดรุ่นแรกแต่ก่อนหน้านี้ครับมีเหรียญจำปีปีสี่ห้ามาก่อนอันนี้คือรุ่นรุ่นแรกจริงๆของของที่วัดที่เป็นจำปี
ใช่ อ่ะฮะ
แต่ว่าของผมอ่ะพอปีห้าเจ็ดเนี่ยคือสี่ห้าเนี่ยท่านไม่ได้ต่อโค้ดวัดไม่ได้ต่อโค้ด
ไปต่อกันเอง
ไม่รู้เขาต่อกันเองหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้เหลงยาวเหลงสั้นอะไรพวกนั้นนะไม่ได้ต่อจากที่วัดว่าง่ายแต่อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ต่อโค้ดที่วัด
อ่าอ่าใช่ครับ ได้ครับ ที่ต่อโค้ด ใช่
อ๋อ โอ้เข้าใจประวัติเลย แต่สวยมากนะพี่ แล้วฟังฟังประวัติฟังประสบการณ์เนี่ย ผมอยากได้เลยเชื่อป่ะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปหาบ้างแล้ว
ใช่ตอนนี้ผมก็ยังหาอยากหาเพิ่มอยู่แต่ช่วงนี้กระแสท่าน วัดปิดด้วยอะไรด้วยช่วงนี้เนาะ
ผมไม่สนใจกระแสหรอก เพราะว่าผมก็ไหว้อยู่แล้ว ผมมีรูปหล่อรูปหล่อรุ่นแรกของท่าน แต่ไม่ได้ออกวัดจุฬามณีนะ
ครับ
เขาทำมาจาก ชนวน ชนวนกิ่งวัดสุทัศน์เก่า แล้วก็ ถอดพิมพ์จากวัดสุทัศน์อ่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
ผมมีหล่อวัดสุทัศน์สามสี่อยู่องค์หนึ่ง
ไอ
แต่ไม่รู้แท้ป่ะนะผมผมก็ไปจับมาไม่ได้จับมาจากวัด
นี่แหละ น่าจะสามสี่นี่แหละ ผมก็มีบูชาอยู่
อืม อ่า
ห้อยห้อยอยู่แต่วันนี้ไม่ได้ติดมา
โอ้
ยินดีด้วย เราสายเดียวกันพี่
ครับผม
เอางี้ วันนี้ผมจะให้พระพี่คนละองค์แล้วกัน
ครับผม
ด้วยความที่ว่าเราคุยกันถูกคอนะ เดี๋ยวเอาพระให้ ดูดิว่าให้อะไรดี พี่ พี่ผู้หญิงเอาองค์เล็กแล้วกัน อันนี้เขาเรียก พระรอดปู่ทวด อ่า เป็นเนื้อว่านอาจารย์นองครับผม
ขอบคุณค่ะ
ของ ของพี่นี่ชอบแบบเข้มขลังใช่ไหมพี่เอาไพลีพินาศไป กิ่งไพลีพินาศ
พระกิ่งดี
อ่า อันนี้ปีสามกว่า ของพี่เอาวะวัดปากน้ำไป นี่ปากน้ำรุ่นสี่รุ่นห้าจำไม่ได้ แต่แต่แท้แน่นอน ทุกองค์แท้หมด ฮะ วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ ร้านอยู่กับเพื่อนบ้าง อยู่เลี่ยงเมืองนนท์นี่เองนะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีนะ ว่างๆมาอุดหนุนกันได้นะครับ และต้องบอกเลยว่าเทปนี้นะ เหนือความคาดหมายมากนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยกลับเป็นวัยที่สนใจในพระเครื่อง ชอบพระเครื่อง และหวงแหนพระเครื่องที่ตัวเองมีมากนะ เอาเงินไปขอซื้อนี่ไม่มีใครขายนะครับ มีอยู่โต๊ะเดียวนะ แล้วก็เวลาเวลาจะแจกพระ เวลาจะให้พระเนี่ยรู้สึกมีความกระตือรือร้นที่จะรับที่จะอยากได้นะครับ ต้องบอกว่าสังคมไทยนะครับ พระเครื่องอยู่คู่สังคมไทยไปตลอดกาลแน่นอนครับ